นี่คือการหว่านปุ๋ยนะคะ
เชื่อ บอกคือ คำผุนมาหว่านปุ๋ย
เอาพากไปพากไป ทีมงานคำผุนเขาหว่านปุ๋ย เด็กๆ ลูกๆน่ารักนะหนูดู มาช่วยพ่อแดงหว่านปุ๋ยใช่ไหม
ครับผม
ต่อไปทำอะไรจับปลา
จับปลา
เอาหว่านไปเดี๋ยว อีกหน่อยไม่กี่เดือนเราก็ได้ข้าวกิน ไม่ต้องซื้อเนาะ
ดัก หว่านปุ๋ยยังไงเร็วเร็วเร็วเลย
หว่านดีๆหว่านดีๆเอาให้ทั่วๆ หว่านโดยทีมงานโดยคุณโน้ต พ่อแดงใครวะกีวี่ กับบีม ข้าวงามอยู่เนาะ งามไหมงามไหม
ฮะ พอแล้ว
เดี๋ยวมาอีกหนึ่งคนแตงโม แตงโม เตรียมพร้อมที่จะจับปลาแล้ว26 ไร่ บรรยากาศดีมากค่ะ กว่าจะดีได้หมดเป็นหลายตังค์นะ บรรยากาศดีเดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้ด้วย บรรยากาศรอบๆ
โอ้พ่อพากันไปเลี้ยวดีวะ โอ้แม่นเหยียบเขาบ่
หวานดีๆหวานดีๆเอาให้ทั่วๆเดี๋ยวข้าวไม่งามงามไม่เท่ากัน
ว้าวผมงามก็เด้อ งามคือเจ้าของวัน